ครับพี่น้องตอนนี้เรามาถึงสถานที่ซ้อมสคริปต์วันนี้แล้วนะครับนะครับเป็นสคริปต์ใหม่ประจำเดือนต่อๆไปนะครับเป็นสคริปต์ใหม่วันนี้ก็มาหอดนี้ พญายชั้นจริง
สวัสดีครับ
เจ้าของร้านชาบูร้อยล้านเว้ยนะครับพี่น้อง
หัวนี่ล่าง
เว้ยเวลาดอกมาหอดแล้วครับมื้อนี้เขาซ้อมสคริปต์ใหม่ศิลปิน
แมนครับ
ศิลปินมื้อนี้ก็สิได้มามาบ่ค่อยหลายปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นอยู่ไสนะครับ
บ่ค่อยหลาย เอ่อไปไปงานรับเชิญเนี่ย
โอ้หาวก่อนหาวก่อน เฮ้ยเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะไอ้กล้องก็อยู่ต่างประเทศแมน
แมนไปต่างประเทศแน่แล้วก็ไปรับเชิญแน่ไป
แมน
ภารกิจเจ้าของแน่นะครับ
อืม
ก็ผู้ใดมาได้ก็กำลังทยอยมานะครับเพื่อผลงานใหม่ของเรานะครับ
แมนครับผมมื้อนี้กับกับสคริปต์ใหม่นะครับผมมันไม่ยังไงเอาเอาฮอดมาโฮมมา รอบนี้ผมก็เอามาคือกัน
เอามาเพราะว่า มันมีแอร์พี่น้องมันสบายดีครับบ่แม่นคิวเจ้าของซ้อมสิครับ
เรียนเขากลับมาพักผ่อนร้อนเนาะนี่นะครับนี่น้องลีโอ เป็นยังอยู่เนี่ยเอ้ยมาหอดแล้วมันกำลังลงแปลง
สวัสดีครับ
<laughs> สอบแล้วไป
เสร็จแล้วครับสอบเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็โล่งแล้ววันนี้สบายตัวแล้วโอ้นะครับ สอบสคริปต์วันนี้นะครับพี่น้องทักทายเด้อ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับผมสวัสดีมือหวยออก <laughs> ถึงเลขว่าพี่น้องอ่ามื้อนี้มีเรื่องอยากจะมาชี้แจงนะครับผม <laughs> ชี้แจงอีกแล้ว <laughs> ชี้แจงดูแห้งนะครับผมโอเคเพื่อความเข้าใจและเพื่อความชัดเจนนะครับผมกัน อ่ามี เอฟ ซี หลายคนถามกันเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาทั้งส่งข้อความทั้งแสดงความคิดเห็นมานะครับผมว่าวันที่สิบสี่คอนเสิร์ตน้องอาร์ตกับพี่แม็กที่ผ่านมาทำไมช็อปเปอร์ถึงไม่ได้ขึ้นมันบอกครับอันนี้ก็คือเขาต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเจ้าภาพจ้างน้องอาร์ตกับพี่แม็กนะครับผมแล้วก็ส่วนในทีมของทีมแดนเซอร์น้องอาร์ตกับพี่แม็กก็คือเป็นคนเลือกเองว่าจะเอาใครไปก็คือ ทีมแดนซ์ของเราตอนนี้มันเหมือนมีอยู่เจ็ดคนนะครับผมเหมือนมีอยู่เจ็ดคนแล้วทีเนี้ยมันก็เป็นขี่นะครับผมคือเข้าใจว่ามันมันมันไม่ได้เป็นคู่กันมันเป็นขี้ <laughs> ที่นี่อ่าก็เลยก็เลยก็เลยต้อง เลือกก็เลยต้องมีต้องมีหนึ่งคนที่ที่ที่ไม่ได้ไปนะครับผมก็เลยมีหนึ่งคนที่ไม่ได้ร่วมแสดงในงานคอนเสิร์ตด้วยนะครับผมอันนี้ตามที่ผมเข้าใจนะอ่าแล้วก็มีแดนเซอร์ยิ่งมาเพิ่มสองคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่ง ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็ไม่อยากให้ทุกคนไปคิดมากแล้วก็ดราม่าอย่างนะครับผมเพราะว่าโดยส่วนตัวผมเองคือผมอยู่ไกลอยู่ห่างจากอ่า อ่าสตูดิโอพี่กีตาร์นะครับผมแล้วน้องๆทุกคนในในทีมแดนซ์อะไรเงี้ยเขาอยู่ใกล้กันเขาก็เลยคุยกันง่ายกว่ากว่าคุยอ่ากว่าคุยกับเราก็คือหมายถึงว่าเวลาซ้อมเวลาอะไรมันง่ายกว่าในเรื่องของการเดินทางหรืออะไรมันง่ายกว่าอะไรเงี้ยครับผมก็อ่าน้องก็คงไม่ได้อยากจะรบกวนเรามากขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าน้องให้ไปผมก็ไปหมายถึงว่าถ้าวันนั้นน้องเลือกผมหรือแบบให้ผมขึ้นไปแสดงด้วยหรือแบบอะไรเงี้ยก็ก็ก็สามารถที่จะไปแสดงได้นะครับทุกคนไม่ได้บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนสิเอาไปตีความว่าเออ เป็นเป็นเป็นอะไรกันหรือเปล่าหรืออะไรไม่ไม่ได้มีปัญหาหรือไม่ได้มีอะไรกันนะครับผมอย่าเอาไปเป็นดราม่าเด้อพี่น้องเด้อก็คือทุกวันนี้คือเข้าใจ ในทุกส่วนมากๆเพราะว่าใน part ของการทำงานเราแยกแยะมากๆครับผมแล้วก็ในอ่าในเรื่องอ่าในเรื่องส่วนตัวก็คือรักกันดีครับผมทุกคนก็คือยังเป็นเพื่อนกันยังคุยกันยังอะไรกันปกตินะครับผม ผมก็เลยเมื่อนั้นก็เลยอ่ะโอเคเพื่อ กลัวว่า อ่าจะเกิดคำถามนั่นแหละครับผมผมก็เลยไปหนางานเลยเมื่อนั้นก็เลยไปหนางานไปให้กำลังใจน้องๆน้ำอะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ก็ไม่วายก็ก็ยังมีคำถามอยู่ก็เข้าใจ เอฟ ซี ที่มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรมีข้อสงสัยหรืออะไรนะครับผมอันนี้ก็ออกมาชี้แจงอ่ายัง ไม่รู้ว่า เอฟ ซี จะเข้าใจว่าแต่ว่าก็อยากให้เข้าใจนะครับไม่มีอะไรนะทุกคนไม่มีอะไรไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ทั้งนั้นนะครับผม กาเหมือนกันวันที่ยี่สิบหก มีนานี้นะครับผมถือโอกาสฝากงานเลยกันแล้วกันนะครับผมวันที่ยี่สิบหกมีนาที่จะถึงนี้นะครับผมกับเป็นคอนเสิร์ตคู่ช็อปเปอร์กับพี่เจนนี่นะครับก็ไม่มีแดนเซอร์เช่นกันนะครับผมเหตุผลที่ไม่มีแดนเซอร์เพราะว่าจริงๆอยากเอาแดนเซอร์ไปด้วยมากๆเพราะมันจะสนุกและภาพมันจะใหญ่ แต่ว่าร้านที่ไปนะครับผมเวทีมันค่อนข้างเล็กมากๆเล็กมากๆนักดนตรีกับนักร้องยืนอยู่กันเต็มแล้วนะครับผมเพราะว่าเป็นร้านที่ผมเคยทำงานอยู่นั่นด้วยเคยไปร้องกลางคืนที่นั่นด้วยอะไรเงี้ยครับผมผมก็จะรู้ดีว่า พื้นที่ตรงนั้นมันไม่ได้มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้มีพื้นที่สำหรับแบบแดนเซอร์ที่จะไปเต้นด้วยหรือแบบอะไรด้วยอันนี้นะครับผมอันนี้ก็ชี้แจงพร้อมกันเลยนะครับผมให้ทุกคนได้รับสู่รับทราบน้ำกันเด้อพี่น้องอย่าจะเอาไปเป็นดราม่าเด้อบ่มีหยังนะครับผมก็ ทุกคนต่างแยกแยะในเรื่องของงานแล้วก็เรื่องส่วนตัวทุกๆอย่างนะครับผมก็คือทำงานกันแบบมืออาชีพแล้วก็ทำงานกันแบบอ่า professional ที่สุดนะครับคืออยากทำให้งานแบบมันออกมาได้ดีในทุกๆส่วนอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ยินดีกับน้องกับพี่แม็กด้วยที่ ไปขึ้นคอนเสิร์ตแล้วกันอุ้ยมีงานต่อมีงานติดต่อเขามานะครับผมโอ้ดีใจดีใจน้ำนองกับอันกับอายแห้งนะครับผมแล้วก็ทั้งทีมเลยก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ยินดีกับทุกคนมากๆนะครับผมก็ขอให้มีคนจ้างงานเขามาหลายๆรวมถึงตัวช็อปเปอร์เองนะครับผมถ้าใครอยากเห็นขึ้นบนเวทีนะครับผมใครอยากจ้างต่อกะรอดูผลงานก่อนก็ได้ครับผมวันที่ยี่สิบหกนี้นะครับผมรอเบิ่งผลงานผ่านไลฟ์สดก็ได้หรือไปเจอกันที่สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดร้านข้าวต้มหอเจี๊ยะนะครับผมอยู่ปรีดีพนมยงค์ซอยห้านะครับผมเป็นร้านข้าวต้มที่ปิดดึกแห้งนะครับผมกับโตลุงนะ <laughs> ทุกคนก็สามารถดูผลงานช็อปเปอร์ได้ตรงนั้นนะครับผมหรือว่าผู้ใดสนใจที่สิจ้างงานจ้างงานคู่งานเดี่ยวสิจ้างไปลองงานแต่งจ้างไปลองงานบวชจ้างไปลองที่ไซกะสามารถจ้างได้ติดต่อเข้ามาได้เลยครับผมทุกๆคนในโตเกียวมิวสิกเลยครับไม่ใช่แค่ตัวผมเองไม่ใช่แค่ตัวทีมแดนแต่รวมถึงศิลปินทุกๆท่านในโตเกียวมิวสิกเลยนะครับผมก็ก่อนอื่นฝากอีกรอบก็แล้วกันนะครับผมวันที่ยี่สิบหกมีนานี้นะครับผมร้านข้าวต้มหอเจี๊ยะ สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดซอยปรีดีพนมยงค์นะครับซอยห้านะครับผมไปให้กำลังใจคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกของช็อปเปอร์กับพี่เจนนี่นะครับผมที่ร้านข้าวต้มหอเจี๊ยะได้เลยนะครับผมฝ่าวจองโต๊ะเด้อพี่น้องเด้อมีเพจเด้อร้านข้าวต้มหอเจี๊ยะนะครับผมฝ่าวจองโต๊ะจองอิหยังทุกอย่างให้เรียบร้อยเด้อพี่น้องก้อนโต๊ะสีเบิร์ดเด้อ แล้วก็ไป enjoy กันไปสนุกสนานกันกับข้าวร้านนู้นอร่อยมากจริงๆผมกินมาแล้ว <laughs> โอเคครับผมกะหวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจแล้วหวังว่าทุกคนจะเอ็นดูและเมตตาพวกผมเช่นเคยขอบคุณทุกความรักทุกแรง support ทุกความเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับผมขอบคุณมากๆรับรู้ในทุกๆอย่างที่ทุกคนส่งมาให้นะครับผมแล้วก็อยากจะบอกว่ารักทุกคนเหมือนกันแล้วช็อปเปอร์ก็จะพัฒนาตัวเองทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและก็เต็มที่ที่สุดนะครับผมนั่นคือสิ่งที่ผมจะตอบแทนแรง support จากทุกๆคนได้นะครับผมก็โอเคเนาะน่าจะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ